อ๋อเนี่ยนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เราไม่ต้องอยู่นะ
พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมเดินทางมาที่นี่อีกรอบหนึ่งที่นี่คือ พรชัยฟาร์มราชบุรีนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีหรือพี่น้องปักหมุดมาที่ พรชัยฟาร์มนะครับก็จะมาถึงที่นี่เลยตรงที่ผมนั่งอยู่นี่เลยพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาขอความรู้นะครับจาก อาจารย์ วัวกูรูวัวนะครับ ผู้ชายคนนี้ เรื่องราวของวัว เขียนเรื่องราวออกมาเป็นเป็นหนังสือเป็นเล่มๆเลยก็ได้นะครับความรู้ในหัวของเขาเนี่ยพูดสามวันก็ไม่จบนะฮะวันนี้ผมจะมาเน้นเจาะลึกพาพี่น้องมาเอาความรู้จากผู้ชายคนนี้นั่นก็คือ จ่าหมายหรือว่าคุณสมหมายหรือเฮียหมายเรียกยังไงก็ได้แกไม่ถือตัว แกเป็นกันเองมากๆนะครับยินดีให้พูดจาภาษาวัวได้เข้ามาขอความรู้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปเจอกับเฮียหมายกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผม
ครับ ผม ถ้าเอา ข้อเท็จจริงกันแล้วก็แนะนำไปหลายคนแล้วก็คือว่าหนึ่งผมชื่อ
ครับ ครับ
สมหมาย
ครับ
สุภาพพรชัย
ครับ
อ่านิกเนมก็คือจ่าหมายเพราะเป็นทหารมาก่อน
ครับ ครับ
อ่า คือการแนะนำตัวของผม
ครับ
อืม
<coughs> จ่าหมายคือนิกเนม นะครับผมปัจจุบันคือเป็นเจ้าของ
พรชัยฟาร์ม
พรชัยฟาร์ม
ครับ
ครับผม เลี้ยงวัวกี่ปีแล้วครับผม
ถ้านับการเลี้ยงวัวแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นเป็นสิบปี
ครับ
การที่เลี้ยงเป็นสิบปีเพราะว่าเราเลี้ยงวัวหลายชนิด
ครับ
ที่ มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ได้สั่งจากวัวต่างประเทศก็มาเลี้ยงก็มีเยอะ
ครับ
อ่า คือเราได้เลี้ยง วัวมาตั้งแต่อายุผมสาม ยี่สิบกว่าๆ
ครับผม
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ครับผม
ตั้งแต่เพราะผมเป็นลูกชาวนา
ครับ
พ่อแม่ทำนา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงวัว
ครับ
อ่าเนี่ยอยู่ในฐานะที่เป็นชาวนา
ครับผม
ครับ
ปัจจุบันกี่ตัวครับผมในฟาร์มประมาณ
ปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดวัวเรามีสองชนิด
ครับ
สามชนิด
ครับ
เวลานี้ ส่วนหนึ่งคือหนึ่งลำดับหนึ่งก็คือ Beefmaster
ครับ
อันดับสอง แบงกัส
ครับ
อันดับสามบรามัน
ครับ
มีวัวอยู่สามชนิด
ครับ
ที่นี่รวมเป็นยอดวัวทั้งหมด ทั้งแม่ทั้งลูกก็
ครับ
ย่อนกับพันนิดหน่อย
ครับผมเกือบพันตัว
ครับ
ครับ ทีนี้ผมเข้าเรื่องเลยนะฮะจ่าหมายครับเฮียหมายครับ <coughs> ปัจจัยสำคัญ ในการเลี้ยงวัวให้ประสบความสำเร็จ นะฮะผมถือว่าพรชัยฟาร์มเนี่ย มีความสำเร็จแล้วแหละในระดับหนึ่งอาจจะระดับสูงแล้วนะครับผม
ครับ
ขอความรู้ในเรื่องของ ปัจจัยของความสำเร็จที่ได้มานั่งเป็นพรชัยฟาร์มอยู่ทุกวันนี้ครับ มีปัจจัยอะไรบ้าง
ปัจจัยในการเลี้ยงวัวซึ่งเรา จะ อธิบายให้ฟังเนี่ยนะ
ครับ
จากส่วนตัวของผม
ครับผม
ผมจะพูดเรื่องส่วนตัวว่า
ครับ
ปัจจัยที่เราก็จะถือว่าเป็นการสำเร็จไหมก็ยังไม่ถึงขั้นสำเร็จ
ครับ ยังไม่สูงสุด
ยังไม่สูงสุดแห่งการสำเร็จ
ครับ ครับ
เพราะว่าของเราก็ยังมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่าง
ครับ
ที่เราจะต้องแก้ไข
ครับ
แล้วแล้วแล้วเราจะต้องดำเนินการเนี่ยหลายอย่าง
ครับ
เนี่ยเพราะว่าการสำเร็จงานทุกอย่างเนี่ยจะต้องเพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทุนทรัพย์
ครับ
ก็ดี สถานที่ก็ดีหลายอย่าง
ครับ
พันวัวก็ดีตลาดก็ดีมันที่หลายอย่างที่เรา จะประสบความสำเร็จได้
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องไล่กันไปแต่ละอย่าง
ครับ
ประเด็นแรกก็คือหนึ่ง ปัจจัยใจเราก่อน
ใจตัวเรานี่แหละ
ใจตัวเรานี่แหละว่าเรารักวัวไหม
ครับ ครับ
สอง ครอบครัวเราเป็นยังไงเห็นชอบไหมกับลูกเต้าลูกเมียเรากับการเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นยังไงเผื่อเราไม่อยู่
ครับ ครับ
เมียเราจะต้อง ครอบครัวเราลูกเราจะต้องเอาหญ้าเอาอาหารให้วัว
ครับ
เอาฟางให้วัว
ครับ
นะนี่ผมพูดถึงระดับชาวบ้าน
ครับผม
อ่าแล้วก็เมื่อ ถ้าครอบครัวเราไม่ชอบเพราะเราไปธุระป่าปังหรือเราไม่อยู่เนี่ยไอ้วัวก็ร้องหากินอยู่ตลอดแล้วไม่มีใครเอาให้เลยเนี่ย
อืม ครับ
ถือว่าเราขาดปัจจัย
ครับ
ในครอบครัว
ใช่ครับ
เนี่ยนี่คือประเด็นหนึ่ง
อันนี้คือพื้นฐานสำคัญเลย
เนี่ยพื้นฐานสำคัญเลยตัวเนี้ย
ครับผม ครับ
ส่วนประเด็นต่อไปก็คือ สถานที่
อ่า ทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่ตั้ง
ครับ
ที่เราจะเลี้ยงวัวขึ้นมาเพราะวัวเนี่ย มันต้องใช้สถานที่
ครับ
เพราะว่าเราไปอาศัยหญ้าธรรมชาติเนี่ย มันไม่ไหว
ครับ
นะฮะมาเพราะเราต้องหาสถานที่ ปลูกหญ้าให้วัวเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญซึ่ง
ครับ
วัวจะได้มีอาหารกิน
ครับ
มากน้อยแล้วแต่จำนวนวัว
อ่า
สถานที่เรา
อันนี้สำคัญ
ไอ้นี่ถือสำคัญ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงวัวน้อยตัว อ่าอ่ามันก็สถานที่มันก็ต้องน้อยลง
ครับ
เนี่ยเนี่ยสถานที่มากแล้วก็เลี้ยงวัวมากได้
ครับ
อันนี้คือปัจจัยสำคัญ
ครับ
ประเด็นต่อไปก็คือเรื่อง พันวัว
อา สายพันธุ์มาถึงสายพันธุ์แล้ว
เนี่ยพันวัว อ่าที่มันจะเข้ามาขอดมาเรื่อย
ครับผม ครับ
พันวัวเมื่อกี้ผมพูดถึงอาหารวัวอาหารวัวก็คือหญ้าเดี๋ยวผมจะย้อนมานิดนึง
ครับ ครับ ครับ
อ่าอาหารอ่าอ่าข้นอาหารอ่าหัวอาหารอะไรที่ทางอีสานเรียกกันอยู่นี่นะอาหารข้นเนี่ย
ครับ
อ่าอ่ามันก็เป็นอาหารปัจจัยหนึ่งที่เราจะเสริมในเรื่อง หญ้าเข้าไป
ครับ ครับ
อ่านี่คือแต่ในความคิดของผมแล้ว ผมถือว่าผมเนี่ยเป็นคนโบราณ
อืม
ตอนสมัยเนี้ย
ครับ
ยุคนี้สมัยนี้ เป็นเป็นคนโบราณแล้วเป็นคนแก่แล้ว
ปีนี้อายุเท่าไรครับ
ปีนี้ย่างแปดสิบแล้ว
อื้อฮือ ยังหนุ่มแน่นแข็งแรงอยู่เลยนะ
<laughs> แปดสิบแล้ว นะอ่ามาย่างแปดสิบแล้วก็
ครับ ครับ เดินป๋อเลย
ก็ก็ยังก็ยัง ก็ยังหนุ่มอยู่
ครับ
ก็ยังแข่งกับคนหนุ่มได้อยู่
อืม อืม
นะตอนเนี้ย
อืม ครับ
อ่าคุยหน่อยนะไม่ใช่ว่ามาอวดอ้างตัวอะไรหรอก
ครับผม อา
พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่ม นโยบาย ปัจจัยหลายอย่างคือพันวัว
ครับ
พันวัวที่เราจะมาเลี้ยงเนี่ย มันขึ้นกับปัจจัยเหมือนกัน
อืม
เพราะเราไม่มีทุน
ครับ
ก็เราก็ซื้อพันวัวไม่ได้
ครับ
อันเนี้ยฉะนั้นพันวัวถ้าเราทุนเราน้อย
ครับ
เราก็ซื้อวัวที่มันระดับพันที่มัน น้อยลงไปหน่อย
อืม
คือเปอร์เซ็นต์พันวัวมันอาจจะเป็นวัวพื้นเมือง
ครับ
ก็ได้
ครับ
เราสูงขึ้นมาก็เป็นลูกผสมระหว่างพันวัวกับพันธุ์พื้นเมืองกับต่างประเทศ
ครับ
อันนี้คือกับขยับขึ้นมา
ครับ
ถ้าเราเป็นปัจจัยน้อย มีทุนทรัพย์แบบชนิดว่าเรา เงินทุนมันไม่ค่อยจะมีมากเราก็เอาจากแม่พื้นเมืองขึ้นมา
ครับ
อัปเกรดขึ้นมาคือให้มันสูงขึ้นผสมเทียมมันสูงแล้วเก็บลูกเอาไว้แต่ละชั้นแต่ละชั้น
ครับ
ภายในสิบปีเนี่ยคุณจะได้วัวเป็นสิบสิบตัว
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องลงทุนมากมายอะไรนี่ผมพูดถึงชาวบ้าน
อืม ครับ
ผมเป็นห่วงชาวบ้านที่สุดในการเลี้ยงวัวเพราะว่าตอนนี้นายทุนก็จะเริ่มมาเลี้ยงวัวกันเยอะ
ครับ ครับ
อันนี้คือจุดหนึ่งแล้วพอเลี้ยงวัวกันเยอะแล้ว ชาวบ้านก็ต้องรวมกลุ่มกัน
อืม
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสหกรณ์เป็นกลุ่มเลี้ยงวัว
ครับ
ขึ้นมา ไว้เพื่อต่อรองกับรัฐบาลผมพูดไม่ได้เอาเรื่องการเมืองมาพูด
อืม ครับ
คือขอร้องรัฐบาลเขาหาตลาดให้เรา
ครับ
ถ้าเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วอันเนี้ยถ้าเราได้พันวัวเข้ามา
ครับ
ปั๊บเราก็จะได้เลี้ยงวัว เป็นตลาดเป็นวัวซึ่งจะออกตลาดได้อันนี้คือปัญหาสำคัญที่สุด
ครับ ครับผม
ที่เราจะเริ่ม
ครับ
ปัจจัยเรื่องพันวัว
ครับผม ต่อไป อ่า พื้นฐานครอบครัว สถานที่ สายพันธุกรรม
อืม
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ?
มันก็ยังมีอยู่อีกว่าหนึ่งเรื่องการตลาด
อ่า
การตลาดเนี่ย ต้องเป็น ปัจจัยสำคัญเรื่องอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
การเลี้ยงวัวสมัยนี้
อ่า
พูดถึงสมัยนี้นะ
ครับ
เออสมัยก่อนไม่เป็นไร
อ่า
เออเพราะวัวหนึ่งตัวสามารถที่จะ แบ่งเนื้อขายตามชาวบ้านได้สบาย
อืม อืม อืมอืม
อ่า
ครับ
อ่ามีโรงเชือด
แบ่งปันกันไป
ตามป่าละเมาะ
อ่า
อ่าได้อ่าวัวหนึ่งตัว
กองละกองละร้อยสองร้อยห้าร้อยไป
เดี๋ยวนี้เออเออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้จะต้องมีโรงฆ่ามีอ่าอ่าเนื้อในท้องตลาดแล้ว
ครับ
ฉะนั้น เราจะต้องหาตลาด
ครับ
ซึ่งเราเลี้ยงวัวแล้ว
ครับ
เอาไปขายให้กับ พ่อค้า ซึ่งจะทำให้ ตลาดเนี่ย ได้รับซื้อวัวจากไปจำหน่ายให้เราอีกทีหนึ่ง
ครับ ตรงนี้
อันนี้คือปัญหาสำคัญ
ครับตรงนี้สำคัญมากพี่น้อง คือ เอฟ ซี ของพูดจาภาษาวัวเนี่ย โทรมาสอบถามผมเยอะมากเลยว่า เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน เลี้ยงแล้วจะไปขายให้ใคร
ครับ อืม
อ่า ตรงนี้จ่าหมายแนะนำแล้วนะครับว่า ต้องหาที่ขายให้ได้ก่อนถูกไหม
ครับ
อ่า ต้องหาที่ขายให้ได้ก่อน
อันนี้คือจุดหนึ่ง
ครับ
แต่เรื่องที่ผมจะเจาะลึกไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เรื่องตลาดเนี่ย
อืม
มันก็เป็นปัญหา พูดถึงตลาดแล้วเนี่ยคือจำนวนวัวมันมากแล้ว
ครับ
อันนี้ตัวสำคัญที่สุด
มันล้นหรือยังครับตอนนี้
ปั ตอนนี้วัวเราไม่ล้นนะ
วัวไม่ล้นนะ
นาวัวเราไม่ล้น
ครับ
แต่ว่าตลาด ทางผู้บริหารบ้านเราเนี่ย
อืม
ยังหาตลาดส่งวัวให้เราไม่ได้
อ่า
ตลาดจีนก็เปิด
ครับ
ตลาดเวียดนามก็เปิด
ครับ
แต่ว่า เราขาดการสนับสนุน
อืม
จากฝ่ายรัฐ
ครับ แถมมีวัวต่างประเทศทะลักเข้ามาอีกด้วย
อ่าอ่าอันนี้คือคือฝ่ายหนุนฝ่าย
อ่า
เดี๋ยวฝ่ายการตลาดของเรานี่ก็คือพ่อค้า
ครับ ครับ
แต่ว่าขาดการสนับสนุนจาก รัฐของเรา
อืม
ซึ่งทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้ว
ครับ
ผมได้ยินมาเป็นปีแล้วเรื่องนี้ผมไม่อยากท้วงติง
อืม อืม
ท่านทางรัฐบาลหรอกก็ไม่ได้ตีชมอะไรมากมาย
ครับ
ชมว่าช่วยหาตลาดให้พวกเลี้ยงวัวเขาด้วย
อ่า
แถมยังไม่พอเวลานี้ข่าวของผมนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นการที่ผมไปโจมตีใส่ร้ายรัฐบาลไม่ใช่
ครับ
ให้รัฐบาลช่วยกันวัวเถื่อน
อืม
ไอ้วัวเนื้อเถื่อนจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ที่มาตีตลาดเนื้อเมืองไทยเราขึ้นไม่ได้อยู่เวลาเนี้ย
ครับ
วัวจากราคาร้อยสิบบาทร้อยห้าบาทเหลืออยู่ เก้าสิบบาทตอนนี้ แล้วอาหาร
ครับ
เนี่ยผมก็พูดแล้วขอโทษนะท่านรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปโจมตีใส่ร้าย
ครับ
เอาของจริงๆคุยกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าผมไปพูดแล้วเนี่ยไปโจมตีรัฐบาลหาว่า ไม่ช่วยเหลืออย่างงุ้นอย่างนี้
ครับ
อาราคาวัวยังไม่พอราคาอาหารสัตว์
ครับ
วัวเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
ท่านรัฐบาลทั้งหลายแหล่
<chuckles>
หนึ่งไม่ใช่กินหญ้าแล้วนะครับ
ครับ
มันกินอาหารข้นอาหารหัวอาหาร
ครับ
เดี๋ยวนี้วัตถุดิบที่จะมาสมหัวอาหารกันนะ จาก ปาล์มกิโลละสิบสลึงสามบาท
อืม
เกือบสิบบาทแล้วแปดบาทผมซื้อมาแปดบาทห้าสิบ
ครับ
เนี่ยแปดบาทห้าสิบนี่ไม่ใช่เป็นกากปาล์มที่เนื้อปาล์มล้วนๆนะ
ครับ
ปากปนกะลาปนเปลือก
<chuckles>
ท่านรัฐบาลเอ๋ย
ครับผม
แล้วจะให้ผมอยู่ได้ยังไงผมเลี้ยงวัวนมด้วย
อา
วัวนมผมนี่ตายเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
จากกิโลหนึ่งสิบแปดบาท
ครับ
ต้นทุนอาหารกิโลหนึ่งสิบเกือบสิบห้าบาท
ครับ
แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง
<chuckles>
ตายกันหมดแล้วพวกเลี้ยงวัวเลี้ยง
ครับผม
วัวนมประเทศไทย
ครับ
พวกเลี้ยงวัวเนื้อประเทศไทย
ครับ
แล้วผมถามว่ารัฐบาลเราจะเอาวัวพันธุ์ดีๆเอาไปขายให้เมืองจีนเขาได้ยังไง
ครับ
เมืองจีนเขาต้องการวัวหนึ่งวันลูกผสมต่างประเทศ
ครับ
หนึ่งลูกผสมชาโลเล่
ครับ
สองลูกผสมแบงกัส
ครับ
สามชาโลโลเลือดผสมมาอาไอ บีฟมาเตอร์
ครับ
คือเขาต้องการเนื้อที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็บรามันด้วยอย่างเงี้ยเลือดผสมบรามันเลือดสูงเนี่ย
ครับ
เราจะต้องหาวัวไปให้เขาด้วย
ครับ
ถ้าวัวพวกนี้ก็ต้องกินอาหารข้น
อืม
อาหารข้นต้นทุนอาหาร
อืม
ก็แพง
ครับ
วัวมันกินหญ้าแล้วมันโตแต่มันโตช้า
ครับ ครับ
เนี่ยผมก็ฝากไปถึงท่านรัฐบาล
ครับ
ด้วยช่วยเหลือสงสารชาวไร่ชาวนา
ครับ
ผู้ยากไร้เถอะเวลาเนี้ย
ครับ
เลี้ยงวัวแล้วอย่าปล่อยให้วัวต่างประเทศมันเข้ามาเยอะมากเลย
ครับ
มันจะตายกันหมดแล้ว
ครับ
ครับ ครับ
ครับผม จ่าหมายครับ
ครับ
อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
จ่าหมายคิดว่า อะไรที่ทำให้พรชัยฟาร์ม ยืนหยัดอยู่ได้จนทุกวันนี้ครับ
โดยข้อเท็จจริงกันแล้วนะครับทางผมเนี่ยเลี้ยงวัว มาจำนวนนี้นะ
ครับ
สถานที่ การปลูกหญ้าก็ไม่ได้มากเกินเกินควร
ครับ
ก็ต้องซื้อวัตถุดิบทางอื่นเข้ามาเสริม
ครับ
เลี้ยง
อืม
ออยู่ด้วย
ครับ
เพราะจุดหนึ่งของเราที่เราเลี้ยงอยู่เวลานี้คือหญ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
คือเราปลูกหญ้าไว้เยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็ทำเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์
อืม
ต้นทุนก็ไม่ใช่ถูกก็
ครับ
ต้นทุนถูกต้นทุนก็ไม่ถูกจนเกินไป
ครับ
คือพอเลี้ยงได้เพราะส่วนหนึ่งเราก็ทำเลี้ยงวัวอ่าอ่าเป็น
ครับ
อ่าขุนออกไปส่วนหนึ่งตัวผู้นะ
อืมครับ
อ่าส่วนที่สองก็คือเราก็จำหน่ายพันธุ์วัว
อืม
ซึ่งเราสั่งมาจากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเราก็ใช้พ่อพันธุ์ที่ดีๆกระจายพันธุ์ไปให้ชาวอ่า
ครับ อืม
อ่าอ่าชาวอ่าพื้นบ้านของเรา
ครับ ครับ
นะที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เลี้ยง
อืม
เพื่อปรับปรุงพันธุ์ให้ดีขึ้น
อืม
อันนี้คือจุดหนึ่งแต่ทั้งฟาร์มเราก็ได้ขายราคาที่ก็ไม่แพงจนเกินควร
อืม
อ่าอันนี้เราไม่คืออาหารเป็นราคาที่อ่าชาวไร่ชาวนาซื้อกันได้
เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ประมาณนั้น
เออเขาอยู่ได้คือชาวนาเขาขายอยู่ได้เขาทำได้โคเนื้อตัวหนึ่งถ้าขุนออกมาแล้วก็ได้สี่ห้าหมื่นบาท
อืม ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีกำไรบ้างสี่พันห้าพันบาท
ครับ ครับ
อะไรนี้ทางผมก็อยู่ได้พันสองพันบาท
อืม
อะไรไปคือตอนระหว่างช่วงราคาไม่ดี
ครับ
อันนี้ปัจจุบันนี้ อ่าเป็นราคาวัวซึ่งเราก็จะล่อแร่ล่อแร่กันอยู่
อืม
มันไม่เหมือนสมัยเมื่อสักปีที่แล้วนู่น
ครับ
ราคาวัวมันก็ทางเวียดนามก็ไม่ซื้อ
ครับ
ทางจีนก็ไม่ซื้อ
ครับ
ตั้งแต่เราก็ไม่ได้โทษรัฐบาลว่าไม่หาตลาดตอนนี้โควิดเขาก็เลิกกันแล้ว
อืม
รัฐบาลก็ควรกระตือรือร้น
ครับ
ไอ้งานที่ค้างๆรับปากกับ ประชาชนไว้
อืม
พวกเลี้ยงวัวไว้เนี่ยก็ขอให้ช่วย
อืม
อ่า
ครับ
อ่าอ่าอะไรช่วยไอ้ กระตือรือร้นให้มันออกตลาดต่างประเทศได้เร็วหน่อย
ครับ
เออวัวพม่าอย่าเพิ่งรับเข้ามาเยอะ เออเพราะว่าเวลานี้วัวพม่าเข้ามาตีแหลกลานหมด
<laughs> อืม
ทางเหนือเราให้วัวราคาต่างประเทศ
ครับ
เกษตรกรบ้านเราเดี๋ยวผมแถมอีกนิดนึงนะ
อ่า
เกษตรกรบ้านเราเนี่ยถ้าขืนปล่อยต่างประเทศเข้ามาอย่างนี้นะ
ครับ
เราสมัยหน้าเนี่ยเราจะลำบากมากที่สุดเลย
อืม
เพราะหนึ่ง หมูก็ไม่มีจะกิน
ครับ
หมูก็เป็นโรคตายกันหมดเยอะแยะหมูก็น้อยลง
ครับ ครับ
ตอนนี้หมูต่างประเทศก็มาตีกันเละเทะหมด
อืม
เข้ามาประเทศไทยหมด
ครับ
วัวก็ เลี้ยงน้อยลงเพราะต้นทุนอาหารมันสูง
อืม
ชาวบ้านเลี้ยงกันไม่ได้
ครับ
ก็จะต้องเลิกเลี้ยงกันไปเลี้ยงน้อยลงไป
อืม อืม
วัวต่างประเทศเข้ามาแจ้งตลาดไป
อืม
ฉะนั้นชาวไร่ชาวนาของเราเนี่ยนาก็ทำน้อย
ครับ
อะแรงงานก็ลำบาก
ครับ
ตอนนี้เรา ขอให้รัฐบาลได้ช่วยบ้างเถอะ
ครับ
เกษตรกรประเทศไทยจะตายกันหมดแล้ว
ครับ
ครับ
ครับสรุปสาระสำคัญที่ทำให้พรชัยอยู่ได้คือ ใช้อาหารต้นทุนต่ำคือการปลูกหญ้า
ครับ อ่า
สองก็เป็น มี ที เอ็ม อาร์ เข้ามาช่วยเสริม
ครับ
ในการลดต้นทุน
ครับ
สามขายวัวในราคาที่ไม่แพง
ครับไม่แพงจนเกินไป
จนเกินไป อ่าซึ่งทำให้ลูกค้า รายเก่าก็ยังเป็นลูกค้าได้อยู่
ครับ
แล้วก็มีการแนะนำมีการบอกต่อว่าพรชัยขายไม่ถูกขายไม่แพงนะพอ
อ่ามีการเออครับ อ่าคือเราแนะนำคือให้ลูกค้าเราไปเนี่ยหมายถึงว่าถ้าราคามันไม่ดีเราก็หาอาหารที่ต้นทุนต่ำ
ราคาพอไปได้ประมาณนี้ ครับ
นะเอามาเลี้ยงให้ยืดเวลาออกไปอีกหน่อยก็
อืม อืม
ไม่ให้เราขาดทุนก็พอแล้ว
ครับ
อันนี้นะ
ครับ
คือจุดสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะผมเลี้ยงวัวนมด้วย
อืม
ผมรู้เลยว่าเวลาเนี้ยราคานมเป็นยังไง
ครับ
ได้ข่าวว่ารัฐบาลให้สองบาทก็เห็นเงียบอยู่ผมก็ต้องกด อ่าเลี้ยงไปโดยทั้งน้ำหูน้ำตาไปเออ
<chuckles>
รีดนมไปร้องไห้ไป
<chuckles>
เออเนี่ยเพราะต้นทุนมันถูก
ครับ
เนี่ย นมผงก็มาตีในบ้านเราเยอะ
ครับ
เออ
เอาละครับเห็นบอกว่าราชบุรีจะมีงานประกวด
ครับ
จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
งานมหกรรมปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีนี่นะ
ครับ
ก็คือการรวมตัวของ ผู้เลี้ยงวัว
ครับ
บริเวณข้างเคียง
อืม
ของจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีเพชรบุรี
ครับ ครับ
นะฮะเขตตะวันตกเขาเรียกว่าการมหกรรม ปศุสัตว์ราชบุรีเขตตะวันตก
อืม ครับ
อ่าคือราชบุรีเป็น อ่าแม่แม่งาน
ครับ
นอกนั้นก็เป็นลูกงานร่วมกัน
ครับ
อันนี้เราก็ปรึกษาหารือกันระหว่างผู้เลี้ยงวัวในเขตนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเราก็น้อยทางอีสานเยอะ
อืม
แต่ว่าด้วยกำลังใจ
ครับ
ด้วยความร่วมมือทางอีสาน
ครับ
ก็ได้ส่งคนมาช่วยจัดงานบ้าง
อืม
แล้วก็เอาวัวมาช่วยการประกวดบ้าง
อืม
หลายอย่างที่มาช่วยกันอยู่
ครับ
เราเริ่มจัดงานกัน เริ่มตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าที่หก
เดือน
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนปีหกห้าครับผมก็อีกไม่กี่วัน
หกห้าเนี่ย ครับ อันนี้อีกไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้อง
อ่า
ทั่วประเทศเลยดีกว่า
ครับ
ทางเหนือด้วยตะวันออกด้วย
ครับ
ทาง อีสานด้วย
ครับ
มาช่วยกันมาเที่ยวงานนี้เพราะว่างานนี้การมีการประกวดควาย
ครับ ครับ
ประกวดวัว
ครับ
ประกวดแพะ
ครับ
ประกวดไก่ชน
อืม
ประกวดวัวงาม
อ่า
วัวงาวัวพื้นเมือง
ครับ
วัวงามพื้นเมือง
อืม
อันเนี้ยเรามีประกวดหลายอย่าง
ครับ
ขาดหมูอยู่อย่างหนึ่งจะเพิ่มปีหน้า
<chuckles> อ๋อ
เพราะเราจะทำให้เหมือนเมืองอ่า อ่าเมืองอ่าฮุสตันของอเมริกา
ครับ
อ่าเนี่ย
ก็ถือได้ว่างานราชบุรีเป็นงานที่ใหญ่พอสมควร
ก็คิดว่าเราก็คิดว่าเป็นจัดงานที่ใหญ่เพราะเรามีหลายอย่าง
ครับ ครับ
มีหลายชนิด
ครับ
อ่าพี่น้องมาตรงมาจังหวัดราชบุรีเลย
ครับ
มาตลาดกอบกุล
อืม
อ่ามาที่ตลาดกอบกุลห่างจากอำเภอเมืองประมาณ อ่า หนึ่งกิโล
อืม
ครับ
ครับ
อ่าสถานที่จัดจอดรถจอดได้เป็นพันคัน
อืม
นะฮะสถานที่กว้าง
อืม
มีโรงยิมที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
เราจะใหญ่จัดอยู่ในบนในโรงยิมนั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็ สถานที่ก็ เย็นสบาย
ครับ
อ่าอ่า
วันงานพรชัยเอาไปสักกี่ตัวครับ
ผมเวลานี้ก็ถูกซื้อไปเยอะ <laughs> ตั้งใจเอาไปเป็นสิบตัวเหมือนกัน
<chuckles> อ่า
แต่คิดว่าก็จะอยู่อยู่นะเราก็ ประมาณเจ็ดแปดตัวได้ครับของผม
พันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็นบีฟล้วนๆของผม
บีฟล้วนๆเลย
อ่าเป็นบีฟล้วนๆเลย
เป็น
ถ้า
เอาไปประกวดหรือไปโชว์
เอาไปประกวดสองตัว
ประกวดสองตัวแล้วก็โชว์
อ่าแล้วก็เอาไปโชว์ตัวผู้
ขายขายด้วย
ตัวผู้ครับเอาไปขายในงานเลย
อ่า
ถ้าใครขาดพ่อวัวอยากได้พ่อวัวเอารถมาใส่เลยวันนั้นนะ
อืม อืม อ่า
ราคาราคารับประกันเลยเอาขึ้นรถได้
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
อ่าขึ้นรถได้เริ่มต้นที่แสนห้า
หย่านม
ยานมแปดเดือนเจ็ดเดือน
พ่อพันธุ์ อ๋อครับ
แสนห้า
ครับ ครับ
อ่าไม่ถูกใจไม่ต้องเอา
อ่า ครับ
ครับ
เป็นสายพันธุ์นอกเลย
เป็นสายพันธุ์นอกโดยเฉพาะ
ครับ
ครับเป็นสายพันธุ์นอกโดยเฉพาะเลย
อืม ครับผม
วันนี้เรา ที่แสนห้านี่เราเปิดเฉพาะในงานนะ
อืม ครับ
ถ้าวัวหมดนี่ขึ้นราคาได้อีกนะ
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> เนี่ยเป็นอย่างนั้น
อ่า หรือถ้าอยากจะมา มาชมที่ฟาร์ม
พอมาชมก็มางานก็มาชมได้
มาชมที่ฟาร์มก่อนได้ไหม
มาชมที่ฟาร์มได้
อ่า ถ้าคลิปนี้ออกอากาศ
ว่าวัวจ่าหมายมีจริงไหม
ครับ
สวยไหม
อืม
พ่อแม่เป็นยังไง
ครับ
แวะมาดูก่อนก็ได้เพราะฟาร์มผมก็
ครับ
งานนี่คิดแล้วก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่
ครับ
ครับ
อยู่ที่ไหนนะ ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ตลาดกอบกุล
อ่า ฟาร์ม ฟาร์มพรชัยอยู่ที่ไหนนะ
ฟาร์มสดฟาร์มอยู่ที่โรงไฟฟ้าราชบุรี
ครับ
แล้วราชบุรีพาวเวอร์
ครับ
ออกมาจากงานเนี่ยเลี้ยวมาประมาณสักประมาณสักสิบกว่ากิโล
ครับผม
ครับ
มาที่ตำบล
ตั้งตั้งหมุดมาได้เลย
ตำบลบ้านสิงห์
เออ
อำเภอโพธาราม
โพธาราม
จังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
หรือปักหมุดมาที่
ครับ ปาหมดที่พรชัยฟาร์ม
พรชัยฟาร์ม
ครับ
ถึงที่เรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เลย
ได้เลยมามันพามาเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับผม
ครับ
เอาละครับ ช่วงสุดท้ายเฮีย
ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรเหมือนเดิมครับ
คือฝากคืออย่างเดียวคือผมที่เราก็มีอาชีพเลี้ยงวัว
ครับ
ฝากก็คือว่าอยากจะให้พวกเราได้ราคาวัวแพงๆมันเป็นทุนหลังเอาเป็นทุนกำลังใจให้เรา
อืม
อยากให้พวกเราได้เลี้ยงวัวพันธุ์ดีๆ
ครับ
นะพันธุ์ดีๆขึ้นคัดเลือกเอา
ครับ
ว่ากงตนไหน พันธุ์ไหนมันเหมาะสมกับพื้นที่เราบ้าง
ครับ
ใจเรารัก
ครับ
ใจเราชอบ
ครับ
เราสามารถเลี้ยงได้ทุกพันธุ์ตามที่ใจรักใจชอบ
ครับ
ผมไม่ใช่จะคิดว่า จะไปเลือกพันธุ์ก็ มันอยู่ที่ตัวเราชอบ
ครับ
ผมจะเน้นให้บอกว่าให้เลี้ยงวัวบีฟนะให้เลี้ยงวัว
ครับ
แบงกัสนะให้เลี้ยงวัวบรามันนะ
ครับ ครับ
มันไม่ได้มันอยู่ที่เราชอบ
ครับ
ถ้าเราชอบพันธุ์ไหนเราก็เลี้ยงพันธุ์นั้น
อืม อืม
แล้วก็ให้มัน ตลาดเขาต้องการด้วย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ฉะนั้นผมก็ ย้ำอีกนิดหนึ่งว่า บ้านเมืองเรา จะเจริญ เติบโตในด้านปศุสัตว์
ครับ
ก็คือ พ่อแม่เราก็คือรัฐบาล
อืม
ถ้าได้ช่วยสนับสนุนพวกเรา
อืม
หาตลาดให้พวกเรา
ครับ
นะให้พวกเราเลี้ยงวัวเลี้ยง ปศุสัตว์มีกำไร มันก็ประชาชนก็อยู่ดีกินดี
ครับ
อยู่ได้
ครับ
ก็ขอฝากรัฐบาล
ครับ
แล้วให้พวกเราได้ทนเลี้ยงไป
ครับ
เรื่องวัวเนี่ยให้ทนเลี้ยงไปเถอะ
ครับ
มันมีถูกมีแพง
ครับ
อ่าประเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องมีความสุข
ครับ
อนาคตข้างหน้าตอนนี้เรายังทุกข์อยู่
ครับ
เดี๋ยวจะมีความสุขถ้ารัฐบาลเอาวัวส่งจีนให้เราได้
ครับ
วันนั้นคือเราจะมีความสุข
ครับผมโอ้โหวันนี้
ครับ
ความรู้เต็มเต็มเต็มอิ่มกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับฟังจ่าหมายแล้วไม่มีเบื่อเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียหมายมากๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ